สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Pick A Card นะคะ วันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อที่ว่าเรื่องของการเรียนนะคะ วันนี้ก็เอาใจน้องๆนักศึกษากันนิดนึงนะ หัวข้อวันนี้ก็คือวิชาที่ยากค่ะ เราจะสอบผ่านไหม มาดูกันนะคะ มีทั้งหมด 4 กองให้ทุกท่านได้เลือกนะคะ กองที่ 1 2 3 และ 4 เลือก 1 กองนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานเริ่มเลยค่ะ เรามาดูผลกันนะคะ ท่านที่เลือกกองไพ่ที่1นะ มีทั้งหมด 3 ใบนะคะ โอ้โห ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่1ถ้วยค่ะ ไพ่ที่2นะคะ ไพ่7ถ้วยนะคะ และอันที่3นะคะ ไพ่ใบที่3 10เหรียญค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไพ่รวมๆผลออกมาบอกว่าวิชาที่ยากที่เราคิดว่ามันยาก มีโอกาสสอบผ่านและผลที่ได้จากการสอบนะคะ ดีกว่าที่เราคิดแน่นอนค่ะ ดีใจด้วยนะคะ มาฟังผลกันต่อเนาะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ วิชาที่ยาก ผลจะเป็นยังไง มาดูกันเลยนะคะ ไพ่ออกมา ต้องสู้กันพอสมควรเลยนะคะ ผลออกมาเป็นประมาณนี้จะต้องขยันเลยค่ะนะคะ การสอบในครั้งนี้ เจอข้อสอบที่ยากแน่นอนค่ะ วิชานี้ยากจริงๆค่ะนะคะ ต้องมุ่งมั่น ต้องวิริยะอุตสาหะ และต้องขยันมากๆนะคะ ในการอ่านหนังสือนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจสู้ๆนะ ตอนนี้ไพ่ออกมาเหมือนกับเรามีอุปสรรคและความเหนื่อยในการสอบวิชานี้มากๆเลยนะคะ ไปเตรียมตัวใหม่เลยค่ะ สู้ๆค่ะ มาดูผลกันต่อเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ มาดูผลนะ โอเค ผลออกมาแล้วค่ะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ผ่านค่ะ ผ่านฉลุยเลยนะคะ แต่ลักษณะการสอบวิชาที่ยากนี้ขอบอกว่า ผ่านจากเกณฑ์ขึ้นมานิดเดียวเองนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะยังมีเวลาเตรียมตัวนะคะ ให้น้องๆนักศึกษานะคะ อ่านหนังสือมากขึ้นนะคะ ขยันมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวผลการเรียนจะดีขึ้นกว่านี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ มาดูผลกันต่อเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่4โอ้โห วิชานี้ยากจริงๆค่ะ ยากจริงๆ มีเกณฑ์สอบตกนะคะ มีเกณฑ์สอบตก แต่ก็เป็นแค่ผลทำนายนะคะ ยังมีเวลาในการที่จะศึกษานะคะ ยังมีเวลาที่จะได้อ่านเพิ่มเติมนะคะ รู้ผลอย่างนี้แล้ว อย่าชะล่าใจนะคะ มุ่งมั่นให้เต็มที่ค่ะ ภาคเพียรกันสุดๆเลยค่ะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ โอเค วันนี้เราก็มาพูดคุยในหัวข้อที่ว่าวิชาที่ยากที่เราคิดเนี่ยมีโอกาสที่จะสอบผ่านไหมนะคะ ก็ได้คำตอบไปแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์นะคะ กดติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะได้ติดตามผลนะคะ ในคลิปต่อๆไปว่าอาจารย์จะมาทำนายอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ